<coughs> โอ้คือ เป็นโรคที่กำลังฮิตนะฮะ เป็นเหมือนมาคัส แรชฟอร์ดกับมักเซียล คือป่วยฮะ ป่วยนัดเว้นนัดเลย ตั้งแต่โดนด่านะครับว่าไม่วิ่งสองคนนี้ก็ป่วย แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ป่วยการเมืองหรอกนะ คือแต่ ไม่รู้ทำไมป่วย นั่นแหละยังไงก็เถอะ ก็คือว่าเมื่อคืนรู้อยู่แล้วนะฮะ บาเยิร์นมิวนิก เพิ่งแพ้ไป นี่แหละเป็นซวยของแมนยูนะฮะ คือเพิ่งแพ้ไป ก็เลยนัดเนี้ย บาเยิร์นเขาไม่ยอมแพ้2นัดติด เห็นไหมฮะว่าส่งตัวจริงแฮร์รี่เคนควรจะได้พักนะ ทั้งที่นัดเนี่ยแทบไม่มีผลเลยกับ การแข่งขัน ตามที่ออกมาไม่มีผลกับบาเยิร์นเลยนะ แต่เขาส่งผู้เล่นตัวจริงเกือบหมดเหมือนกันนะครับ พักน้อยมาก เพราะว่าเขาไม่ยอมที่ใช้โมเมนตัมแพ้2นัดติด แต่เราพยายามไหม ก็เห็นความตั้งใจพยายามอยู่ แม็กไกวร์ก็เล่นดี จนนี้นะฮะ เราสังเวยผู้เล่นไป2คน อาทิตย์นี้เราจะเจอพี่ๆเขาลิเวอร์พูล นะครับ พี่บูโน่โดนใบเหลืองเล่นไม่ได้ ก็หนักแล้ว พี่แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่น่ารอด พี่ลุคชอก็เจ็บอีกนะครับ คราวนี้แหละ บททดสอบของจริงของเทนฮักนะฮะ <coughs> โทษทีครับ เทนฮักคือแบบว่า ผมอะชอบเขานะ ไม่อยากให้เขาโดนปลดหรอก แต่ตอนนี้ฟอร์มที่มีอยู่เนี่ย มันเป็นฟอร์มที่ว่า น่าปลดมาก sackable form นะฮะ คือ เท่าไหร่เนี่ย 24 เกมที่ผ่านมา แพ้ไปครึ่งหนึ่ง ไม่เสมอยอมเสมอนัดไอ้แชมเปี้ยนลีกยอมเสมอนัดหนึ่งนะฮะ ที่เหลือแพ้หมด เป็นโค้ชที่ ไม่ชนะก็แพ้ก็ได้วะ นะครับเป็นฟอร์มอย่างนี้ตอนนี้ แชมเปี้ยนลีกตั้งแต่ดูมาทั้งประวัติศาสตร์เลยนะ แมนยูไม่เคยได้ต่ำกว่า 5 แต้มในรอบแบ่งกลุ่มครับ ครั้งนี้แมนยูได้ 4 แต้มนะ ไม่น่าเชื่อนะ 4 ทีมเราแข่งกัน เย่าเยือน 6 นัดอะ6 นัดแมนยูได้ 4 แต้ม กาตาสลายโคเปนเฮเกน บาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังมากอยู่แล้วเสมอนัดหนึ่งก็ยังดีนะฮะ แต่แปลกไหมว่า 4 แต้มจาก 6 นัด <coughs> โทษทีครับบ้าไปแล้ว แพ้ 4 เกมใน 6 เกมด้วย คือ แบบว่า โอนาน่าครับ ไม่อยากจะว่าเขาไม่อยากจะ blame อะไรบุคคล เข้าใจว่าโอนาน่าต้องมีการปรับตัว ให้เห็นไงโกที่แบบมั่นใจมากๆเนี่ย พอเจอความเป็นแมนยูเข้าไปเนี่ยประหม่าครับ มีความประหม่ามีความกดดันมี pressure ที่นักกีฬาอาชีพถึงเข้าใจ ผมก็ไม่เคยเป็นนักกีฬาอาชีพนะ เคยเป็นแต่นักกอล์ฟเนี่ย พอเข้าใจนิดนึงว่า pressure ที่มันแบบเยอะๆเป็นไง มัน affect performance แน่นอนโอนาน่า cost us the game ก็คือว่า cost us the Champions League ก็คือว่าทำให้เรา ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกเพราะโอนาน่าส่วนหลักๆเลยถ้าแบ่งเป็นใครๆผู้เล่นทั้งหมดอะเทนฮักก็มีส่วนแต่โอนาน่าล้วนๆเลยนะ ที่ทำให้แมนยูขาดทุนหรือเสียรายได้ไป100 ล้านบาท ไม่ใช่100 ล้านบาทสิ100 ล้านปอนด์ เพราะค่าตัวมันก็50 ล้านละการที่ไม่ได้ไปยูโรปาลีกหรือแชมเปี้ยนลีกเนี่ย น่าจะเสียหายประมาณ50 ล้านบวกกันก็คือแมนยูเอาเดแคออกไปแล้วก็สูญเสียรายได้ไป100 ล้านปอนด์เรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่เสมอไม่ได้ถ้าเมื่อวานเสมอก็มีสิทธิ์เข้ารอบนะ ยูโรปาลีกไปยังเล่น มองในแง่ดีแล้วกันก็คือมีเวลาได้พัก100 ล้านปอนด์ยอมตัดไปผมไม่เอา100 ล้านปอนด์เอาไป นักเตะจะได้พักตอนนี้อะไรก็ต้องเอาแล้วครับแมนยูและเทนฮัก คือ <coughs> เสียประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ ของแมนยูเลย15 ประตูใน6นัดเนี่ยเสียไป15ประตู นี่คือเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีกนะโอนาน่าคือว่า เรารู้กันอยู่ว่านัดที่แล้วก็พลาดอะไรโง่ๆเยอะนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะ ปีที่แล้ว perform แบบ9เต็ม10ปีนี้เล่นให้แมนยู3เต็ม10แต่ในลีกเนี่ยผมว่าได้ประมาณ6เต็ม10นะฮะแต่ จากที่ส่วนตัววิเคราะห์แมนยูปัญหานี่ครับมันคือหลายอย่างคือ ผมดูแมนยูมา3ซีซั่นแล้วกันย้อนไปแค่3ซีซั่นอย่าไปไกล คือถ้าดูซีซั่น21-22เนี่ยปัญหาแมนยูคือรู้ไหมครับ ลูกได้เสียแมนยูปี 2021-22 มีพี่โดนะ พี่โดมานะใช่วะนั่นแหละ ปีนั้นน่ะ <coughs> แมนยูลูกได้เสีย0ฮะ0ได้ที่6อาร์เซนอลลูกได้เสีย13แต่เราไม่พูดถึงทีมที่5ที่6แมนซิตี้อ่ะยิงได้99เสีย26ลูกได้เสีย73ลิเวอร์พูลเนี่ยลูกได้เสีย68คือ goal difference นะลิเวอร์พูลแบบยิงได้94เสีย26นี่คือปี 2021-22เนี่ยคือลูกได้เสียแบบแมนซิตี้ได้แชมป์73ลิเวอร์พูลได้68แมนยูที่6คือ0นะฮะ เห็นไหมครับว่าลูกได้เสียมันต่างกันแบบจะ100ลูกอ่ะ แมนซิตี้ยิงได้73ลูกได้เสีย73นะเราลูกได้เสียได้0เห็นไหมครับว่า2ปีที่แล้วเนี่ยซีซั่น21-22เนี่ย ลูกได้เสียต่างกับแมนซิตี้73ลูกอ่ะมันเยอะแค่ไหนลองหารดูสิ หารซีซั่นหนึ่งก็38เกมเนี่ย เกือบนั่นนะฮะเหมือนแมนซิตี้ยิงได้มากกว่าแมนยู ลูกครึ่งลูกครึ่งทุกนัด แล้วปีต่อไปเนี่ยปีต่อมาปีที่แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นหน่อยครับ แรชฟอร์ดระเบิดฟอร์มมันไม่ใช่ระเบิดหรอกมัน spike ขึ้นมาคือมันแบบฟอร์มมันอย่างเงี้ยฮะปีแล้วที่3ไงลูกได้เสียแมนยูเท่าไหร่รู้ไหม15ดีขึ้นมา15ลูกแต่แมนซิตี้ปีที่แล้ว61ลิเวอร์พูล แย่นะครับได้28 ลิเวอร์พูลหายไปแบบ40ลูกเลยลูกได้เสียแต่คือมาปีนี้ล่ะ ถ้าพูดถึง7อันดับแมนยูตอนนี้อยู่อันดับที่6นะครับ ในพรีเมียร์ลีกลูกได้เสีย-3ครับ ข้างใต้เรานิวคาสเซิลซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงก็จะนำเรา12นะครับสเปอร์10แมนซิตี้20ลิเวอร์พูล21อาร์เซนอล18อาร์เซนอล10 10 15ลูกได้เสียเป็นทีม top 8ที่ลูกได้เสียติดลบอ่ะเพราะอะไรล่ะก็คือ ปีที่แล้วอ่ะที่เราได้ที่3อ่ะ <laughs> แมนยูที่3 <coughs> โทษทีนะครับ แมนยูที่3เพราะว่ามันมีนั่นไง DKR อยู่ทั้งที่ผมก็ไม่ได้ชอบมากนะหลังๆเนี่ย มาร์ติเนสคาซิเมโร่เราต้องการ defensive midfielder อย่างคาซิเมโร่เข้ามายืนมันแน่นขึ้นบางนัดดีบางนัดไม่ดีแต่ส่วนใหญ่มันดีนะฮะคนก็ชมคาซิเมโร่ดีมาก คือให้แฟนโหวตกันทั่วโลกนะไม่ใช่แค่เมืองไทยเนี่ย เขาโหวต signing ของเทนฮากทั้งหมดเนี่ย รู้ไหมว่ามาร์ติเนส ที่เจ็บไปเนี่ยกับคาซิเมโร่เนี่ยเป็น top 3 ของหลายๆคนที่โหวตเลยสมมติตั้งแต่เทนฮากเข้ามาเนี่ยมี sign ผู้เล่นใครบ้างเนี่ย แอนโทนีเนี่ย top 3 ของเทนฮากไม่อยู่ไง นี่แหละสำคัญมากเลยนะแล้วไม่ใช่แค่นั้นเทนฮากเอาโกที่ ใช้เท้าไม่เก่งตอนนี้ก็เอาโกที่ใช้มือไม่เก่งมานะฮะแต่เท้าเก่งมากมาก็เลยทำให้ แล้วยังขาด2ตัวผู้เล่นสำคัญจริงๆมาร์ติเนสสำคัญมากนะถ้าเขาฟอร์มดีคือเขาเก่ามากตัวเล็กก็จริงมันจะ speed ทุกอย่างมันคือผมชอบมากตอนมาร์ติเนสเล่นก็ทำให้แมนยูเนี่ยยิงไม่ได้ลูกได้เสียไม่ดีแต่กองหลังมันไม่เสียประตูไง จำได้มี clean sheet เยอะมากนะเดกอาเลยได้เป็นแบบเขาเรียกว่าโกที่ clean sheet ที่สุดปีที่แล้วเพราะกองหลังไอ้ นี่ DKR มาร์ติเนสแล้ววารานยืนอยู่เนี่ยแล้วมีคาซิมิโร่ที่เก่าชิบหายยืนอยู่เป็น defense เป็น defensive midfielder เนี่ย มันทำให้แบบแมนยูเสียประตูน้อยฮะ ยิงได้น้อยด้วยเสียประตูน้อยก็เลยแบบทำผลงานได้ดีกว่าซีซั่นอื่นๆแต่พอสองตัวนี้เจ็บไปเรารู้กันอยู่เนี่ยเราคิดว่าอย่ามาอ้างคนเจ็บเลยเลยนะแต่ผู้เล่นหลัก2คนเจ็บไปไม่รวมถึงอีริกสันด้วยนะฮะเมาส์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ฝากความหวังไว้นะว่าสักวันหนึ่งมันจะกลับมาเล่นดี <coughs> แอนโทนีก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น กว่าเมื่อก่อนนะฮะแรดฟอร์ดห่วยลงกานาโชก็นะ เป็นความหวังของเราในอนาคตนะครับแต่ฮอยลุนนี่แหละ ในพรีเมียร์ลีกยิงไม่ได้ไงทำไมลดตามลูกได้เสียของแมนยู-3อยู่ก็เพราะว่ากองหน้าแรดฟอร์ดยิงได้2ลูกลูกหนึ่งเป็นลูกโทษที่บรูโน่ส่งให้กับฮอยลุนยิงไม่ได้0ประตูอ่ะคุณลองคิดเดี๋ยวถ้าแฮร์รี่เคนมามันเป็นไม่ได้หรอกแต่ถ้าฝีมือแบบแฮร์รี่เคนความเก่าอย่างแฮร์รี่เคนเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาจะไม่วิ่งเยอะเหมือนฮอยลุน จะเป็นกองหน้าที่แบบว่าฉลาดในการวิ่งตอนนี้ผมฟังพวกฝรั่งวิเคราะห์กันเนี่ยคือฮอยลุนเราบอกว่าแมนยูไม่มีใจใช่ไหมอยากให้นักเตะวิ่งอยากให้มาร์คเซียลแม่งก็ไม่วิ่งเลยวิ่งแบบ วิ่งเหยาะๆแรดฟอร์ดก็เป็นเรารู้ๆกันอยู่แต่ฮอยลุนแม่งวิ่งเยอะไปเขาบอกฮอยลุนวิ่งเยอะไปทำให้จังหวะโอกาสได้บอลหรือแบบโอกาสที่จะแบบนั่นแหละ หลายคนเข้าใจว่ามันคือ วิ่งไม่ฉลาดและกิ๊กก็บอกครับว่าตอนที่เขาเล่นให้แมนยูเนี่ยใช้เวลาเป็น10 ปีนะกว่าที่เขาจะวิ่งฉลาดขึ้นรู้ว่าตอนไหนควรวิ่งไม่ควรวิ่งนะฮะ run smarter แต่เดี๋ยววิ่งน้อยก็หาอีกว่าคุณไม่มีใจแต่ในกรณีฮอยลุนเนี่ยคือผมเชื่อว่าเขาจะมาอีกหน่อยจะมาแน่นอนนะฮะ <coughs> ก็ประมาณนี้แหละครับก็คือว่า อาทิตย์หน้านะฮะก็ไปเจอลิเวอร์พูลนะปกติไปเจอลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะแบบลุ้น 30% บ้านแอนฟิลด์ 20% 25% โอ้แบบเสมอก็ดีแล้วนะแต่งวดนี้ไปอะครับ อาจจะมีปาฏิหาริย์ไหมหรือปาฏิหาริย์ไม่มีจริง